ใครเป็นคนสร้างมากลัว
แล้วทำไมไปนอนตรงนั้น
ช่วยส่งหมอนมุ้ง ข้าวสารอาหารแห้งมาให้น้องด้วยนะคะ แต่ว่าเธอผ่อนได้
น่ารักเหรอ ก็ได้อยู่นะขายของ
เออ
หน้าตา คุณพี่
แกต้องตาไหลแล้วตอนนี้
จริง นอนน้อยป่ะ โอ้ยนอนน้อยแต่นอนนะ
เดี๋ยวนะ เขาก็ ผ่านซีนคุณไปตั้งนานแล้วนี่
สีผมแอบทำสีผมเอา
พบโปเกมอนหนึ่งตัวนะครับ จับ
มาลงมา
กินปลา ไป เดี๋ยวคนน้องสองมือเลย
ทำไมอันนี้สองอ่ะ
ชาวป่า อาปากเลยอ่ะ เอาดีๆนะไอ้จอมันบอกมันงดแป้งงดผงชูรสนะ
เออ สักหนึ่งสักหนึ่ง สักหนึ่ง
ทำไงครับ
ทำพิธีไล่ฝน
พิธีไล่ฝนสักหนึ่ง
ทำนี้เหรอ
อุ้ยน้ำตาล
อุ้ยสวยนะเนี่ย
สิ่งเราลงนู้น
เขาจะไม่เหนือนะ
แต่ตรงนี้เป็นสิ่งเดียวนะ
ใช่มันเหนือตาบ้านมาเนี่ย
พูดไม่ได้หรอ
ไม่ได้แต่ไม่ค่อยพูด
คิวๆป่ะคะ
มาถึงคิ้วหายแน่ๆเลย ใช่ไหมหรือว่าอะไรครับ
คิว
ใครอะคะ
มอฮอกมอฮอกกานี
ทรงอะไรอะคะ เอ้ย
เฮ้ย สุเทพ
ใครอะคะ
พักผมแป๊บ
สิ่งเราลงนู้น
อันนี้
ขันขัน
หันมา
ไม่ได้เลย
ประมาณนี้
เฮ้ย
อุ้ย
สวยอยู่นะ
สวยอยู่แปลว่า
ไม่สวย
ไม่สวยค่ะคนเนี้ย